สวัสดีครับพี่น้องปองกกพี่น้องปองไปมื้อนี้มาในช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำพื้นคือเก่าเหมือนเดิมครับห้วยอุปาด
ใช่ไหม
เย้จิตา
เอา ปิด
โอ้ย
อ่ะเห็นหุงวะเนี่ย
โอ้ย โอ้ย
ใส่ละนาคนน่ะ โอ้ลงตามโพดขอโทษขอโทษเออเอาได้ปะเนี่ยเออบ้านนี่คือแล้ว
ม
หันหน้าเบิ่งกล้องได้บ่
ีน
ป้า
ปาดโถ
ดเถอะ เอาอ่ะมื
เอ้ยเอ้ย
อเอาใส่เกลือไปเลยใส่เกลือ
ลูกมันว่าอะไรสลิงเนี่ย
พร้อมทุกเวลาใส่เกลือ
โอ
นั่งนั่งนั่งใส่เกลือ้
ย
เออ
ยอมยุบยุบเลยป่ะเนี่ย
เออ
ติดออกแล้วติดเมื่อไหร่
ไปทางข้าสิ
เนี่ย
ปาดทั่วโอ
ยามมือเดียวได้สิบตัว้แตกเลย
ย
เออพอติดก็ใส่สิละ
เอา
อ๋อมันไปมันดึงกัน
ต่อเมื่อวันเอ้ย
ใส่สุดเป็ด
สุดเพชร
ม
ใส่สุดเป็ดได้ปะเนี่ยี
นปาดทั่ว
ครั้งแรกในชีวิตอ่ะ
เออ
ออกก็ออกเถอะวะ
โอ
เจอ้รุ่นนี้ก็ไปออกก็ออกเถอะเว้ย
ยโอ้ย
เออ
ปาดทั่ว
ตลกไม่เพชรลำเพิ่นปีหน้า
โอ้ คือคือคือ
ปีนี้มาบ่ได้
เออ ไปยัง
น้ำท่วมอยู่
โอ้ยเนาะ
ตัวข้าง
น้ำท่วมทาง
อ
ปีหน้าจังีสิมาว่าซั่น
น เออ
อืม
โอ้ย
แม
สะอ่อน่เพิ่นพี่น้อง
งใส่เกือบจนนิ้วมือหายปะ
ปาด
ปาดควันเบิดบ่นั่นเออธรรมดาที่ไหนล่ะ
โอ้ปาดทั่วพอดีเราไปหาแม่พ่อนบันไปฝากตัว
เออฝากแล้ว
เออ <laughs> โอ้ยสะอ่อนเออเปิด นั่งธรรมาสไว้นี่ได้เลยจังเดียโอ้ปัดจุ
สวัสดีครับพระเอกไม่มาสมัครครับพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องแน่สวัสดีครับพระเอกไม่มาสมัครเออเสี่ยผู้เพิ่นผ้ามาเสี่ยผู้กกแต่สตูดิโอเพิ่นผ้ามาสมัครหมอลำเพชรลำเพิ่นพี่น้องนะครับใส่สุดเพชรแล้วนะครับเดี๋ยวสิพาไปหาแม่พรไปหาพยาบาลก่อน
ครับ
นะครับหลังเวทีมื้อนี้เขาสิเปิดฤดูกาลนะครับพี่น้องทีมงานเขากำลังแต่งหน้าแต่งตาอยู่พระเอกใหม่สิมาสมัครครับพี่น้องซื้อหยังครับซื้อโอ๊ตครับ
โอ้ ย
โอ้
โอ้พระเอกอด
มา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 
ไปไป
คืออยู่ไหมครับท่านโอ้ยคือขาทางใช่ไหม
อืม
สุดไหมสุดไหม
ลุกขึ้นเบิ้งลุกขึ้นเต้นลุกขึ้นเต้นหน่อย
เออ นี่
ลุกขึ้นเบิ้งจะจะได้ได้
ปาโทปาโท
เอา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 
อืม
เออโอ้เสียปูเพิ่นจัดการเองเลยตัวนี้
อืม
เนี่ยหัวสิบได้ป่ะเสีย
นี่พัดพัด
ปาดเถอะทีมงานเสียปูพกแต่สตูดิโอนะครับเพิ่นพามาสมัครเป็นพระเอกใหม่ว่าซั่น
ครับปาโท
พระเอกใหม่เพชรลำเพื่อนว่าซั่นหัวได้ป่ะเสีย
พบเป็นตะไดอยู่ครับ
เออเออคืออยู่คือเอาขึ้นหน่อยนึงก็ได้เสีย
โอ้ ย
เอ้ยหันหันใจออกได้หลาย
โอ้ ย
หันใจบ่
โอ้ยสะอ่อนเพิ่นเนี่ยของแท้อีหลีปาดประวันพระเอกเต้เนาะ นี่ครับพี่น้องนะครับเปิดสวรรค์เพิ่น
เอา
วิ
ใส่แล้วใส่แล้ว
รอก็เก่าตั้งแต่
เอา
พาไป
เอาได้แล้ว
เออ
จังสี่เสีย
ครับ
สวัสดีครับสิพาไปหาเจ้าของวง
เออ
ไปไปหาเพิ่นเลย
ไปบ่ครับ
มาสมัครไหม
ไปเออ
แม่นบ่
ไปน้ำกันไป เอาหลายๆช่องไปน้ำกันเลย
ไป เออ ไปไป
มาเสียมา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 สิพาไปสมัครไปไป
เออ
ทางทำทางเดียว
มามามาเดี๋ยวขอนำทางให้
โอ้สวรรค์
คือใจดีแต่ละบาท
มามามาไปสมัครมาพระเอกไหมมาสมัครมาสั่น
อุ้ย
โอ้เหยียบตีนกู
โอ
ตามมาตามมา
้สวรรค์เพิ่น
ไปไปยังยัง
ครับพี่น้อง
ไปทางไหนเอาทั้งหมดทั้งหมดโอ้ย
ทำคุณเอาไปไป
ว่าพี่ตั้งพี่ตั้งทั้งพี่ครับขอโทษขอไม่หลายๆเสีย
โอ้ ย โอ้ยเดี๋ยวไปอีกเราก็ใจให้หรอก
พี่พี่มาตั้งพี่ตั้งพี่มา
โอ้โอ
เอ้
้
ย
ย
มามาครับมาโอ้ยพระเอกมาใหม่ขอทางพระเอกูเลยนะครับเด้อ
กับปาท โอ
พระเอกมาสมัครใหม่ครับขอทางพระเอกนะ
้ย ครับ
เอ๊ะจักรยานเลย
ครับทีม ทีมโคกแต่สตูดิโอ
คือหล่อแท้จ้า
โอ
เพิ่นพามามื้อนี้
้ของเทียของเทีย
มามาเสียมามามา
ปาโท
เฮ็ดอันตันอยู่บ่เอียกู
โอ้ย
พระเอกกูเฮ็ดอันตันอยู่บาดนี้
แม่บ้านอยู่ไสแม่พ่อนอยู่ไสเนาะบัดนี้เนาะ
เดี๋ยวเนาะอยู่ไสเนาะ
แม่บ้านอยู่ไสแม่พ่อนพี่แม่พ่อนอยู่พี่ครับแม่พ่อนครับพระเอกใหม่มาสมัครครับแม่แม่พ่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พระเอกใหม่มาสมัครครับแม่ทีมงานโคกแต่สตูดิ
อ
เดี๋ยวพระ
โอแม่
ิน
นั่งรอผมว่าไม่ต้องละ
มาสมัครพี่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 แม่พ่อนพุ่น
เออ
ใส่อะดีลูก
เออ
มีน
มาจากอุบลครับ
เออพระเอกใหม่มาสมัครครับ
สวัสดีสวัสดี
เออ
เอาลอง
ไม่
ลองลองให้แม่ฟังนะนี่เนี่ยเจ้าของ
เออ
โอ้
วงนี่
เออเจ้าของวงนี่นี่
เอาจัดไปถึงพงานเพลง
ปาด
มานะ
ไม่อย่างก็เสียเหงื่อ
บ่แม่แม่ห่อนแม่แม่จับหันพาพระเอก
พระเอกไหม โอ้ไม่
โอ้
มวนอยู่บ่ครับนี่
อ๋อ
โอ้มันธรรมดาดิ
เออ เอาจัง
บ่แม่นวันครูแข่งเสียออกบ่เนาะ
โอ
กูแข่งกูแข่ง้
แม่นคักๆ
เอาเอาจังสี่สิขึ้นไปขายบัตรก่อนก่อนนี่
แม่นบ่
เออสิขึ้นขายบัตรให้ได้ดิ
แม่อยากเห็นผลงานเด้อลูกหน้า
เออ
งาน
เออ
ห้าน
หน้าเวทีเนาะ
นั่น
อ่าเฮ็ดเอาผลงานให้แม่เบิ่งเดี๋ยวแม่ไปยืนเบิ่งเด้อ
เออ
เนี่ยสิ
โอ
แม่จะไป
ขึ้นขายบัตร
้
ยืนเบิ่ง
ถึงเวทีได้เดี๋ยวเนี่ย
เกินเกิน
เออ
คณะดนตรีเสียงเศร้าแล้วเนี่ย
ล่ำเลยไอ้คนไอ้คนซื้อวัดแตกโคบ่รวดอันนี้เสียงล่ำเฮานั่น
เออ
เดี๋ยวแม่จะไปยืนเบิ่งหน้าห้าน
เออ
เออ
เด้อลูกเด้อ
นั่นเห็นบ่บาทนี่แม่พรมันสิ
โอ้ย
บ่ถามว่าพระเอกกินข้าวไป
รับบ่รับ
กินแล้วค่ะ
นี่ครับ
กินข้าวกับหยังครับ
มาม่าครับ
มาม่าครับกินข้าวกับมาม่าครับแม่
ที่บอกว่ามา
ถ้าจะอยากถ้ากินข้าวกับมาม่าดูของนีน่าลูกนีน่าเป็นกล่องเลย
โอ้
โอ้ไปกันมามาให้กัน
นี่
โ
เดี๋ยวเดี๋ยวมา
เด้อ
ห
เอาเด้อมาแบ่งเอาเด้อ
ครับโอ้ย
เขากินข้าวกับมาม่า
หน้าเวทีเอาให้มันอยู่แม่พรสิรับบ่รับก็ต้องเบิ่งทั้งหน้าเวที
สวรรค์เพิ่น
ไปเฮา
มื้อนี้ล่ะ
ไป
เออไป
ไปขึ้นไปขายบัตรครับ
ครับโอ
ไป้ไปขายบัตรครับ
ย
ขอบคุณแม่พรครับ
อาจารย์
เดี๋ยวไปดูหน้าเวทีครับ
ครับครับครับ
นี่เสียบ
โอ้ ย
พวกแต่สตูดิโอผ้ามาเองมื้อนี้ครับพี่น้อง
อ่ะชอบชอบนี่ชอบ
สอนโอ้นั่นโอ้
เออเอาซ่อมก่อน
เออโอ้
เอ๊ะ
ย
โอ้โห
โอ้โหปาดโช
เขาว่าเขาว่า เนี่ย
บ่ธรรมดาเขาว่าโอ้ยโอ้สุดยอดเลยว่ะ
ซิมจะแรง
เออไปเตรียมขึ้นเวทีห้าบาทเนี่ย
มันได้ซิมเก่าเลย
อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับอันนี้ซิมแตกนี่เออ
ว้าโอ้สุดยอดสุดยอดอีหลี ปา ด
ขอบคุณทีมงาน เสียปุ๊นะครับผมแค่สตูดิโอนะครับ
เอ้อ
วันนี้เพิ่น
ปาดชื่อ
มาสมัคร
เฮ้ย
ฟาดหน้าฟาดนี่
เออ
เออ
ยังบ่ทันแล้ว
เออ
นี่
เอออุ้ยโอ้โหโอ้โหปุ้ย
ลีลาแม่แน่นอนนะ
ปาดชั่ว เอา
เนี่ย
เอาโชว์ไปก่อนเดี๋ยวไปธุระกัน
โอ
จะจะจะพวกอะไรอยู่เนาะ
้
เออไปไปพักก่อนเดี๋ยวให้นักดนตรีเพิ่นเซ็กเศร้าจังขึ้นห้านเฮาไปโอเคครับ
เออเออ โอ้ยสุดยอดดีเลยพี่น้องนะครับ
ไอ้ดอกบ่ได้หัวเทียบ